ศึกฟาดแข้งนัดประวัติศาสตร์นะครับ The Match Bangkok Century Cup สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก็เป็นการเจอกันระหว่างทีม Manchester United กับ Liverpool นะครับ ที่จะมาเตะในเอเชียเป็นครั้งแรกเลย เตะที่สนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับ ในวันที่ สิบสอง กรกฎาคมนี้ ก็จัดโดยบริษัท Fresh Air Festival จำกัด นำโดยคุณวินิตเลิศรัตนชัยนะครับ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ Fresh Air นะครับ ก็วันนี้จะมาอัปเดตกันนะครับว่าอีกหนึ่งสัปดาห์ที่จะเตะกันแล้วในวันที่ สิบสอง กรกฎาคมเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ไปดูเรื่องของสนามกันก่อนนะครับ ผมก็ได้เดินทางไปตรวจสอบสนามพร้อมกับคณะทาง Fresh Air แล้วก็สื่อมวลชนด้วยนะครับ ก็ต้องบอกว่าตอนนี้สนามความพร้อมต้องบอกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ตอนนี้การจัดเตรียมต่างๆค่อนข้างจะพร้อมแล้วนะครับ เรื่องของที่นั่งตรงนี้ไม่มีปัญหาแล้วนะครับ เรื่องของสนามหญ้านะครับ หญ้านี่ก็ปูใหม่เลยใช้หญ้าจากที่เดียวกับสนามโอลด์แทฟฟอร์ดของ Manchester United นะครับ อดีตแชมป์หญ้าสวยนั่นเองนะครับ ก็มาปูหญ้าสวยที่เมืองไทยด้วยนะครับ เรื่องระบบไฟระบบน้ำระบายน้ำก็ไม่น่ามีปัญหานะครับ ปรับปรุงใหม่หมดเลยนะครับ ในส่วนของห้องพักนักกีฬานะครับ ที่ผมไปดูมาก็ของ แมนยูเนี่ยยังไม่เสร็จเรียบร้อยแต่ว่าทันแน่นอนนะครับ ส่วนของลิเวอร์พูลใกล้เสร็จแล้วนะครับ มีที่นั่งห้องแต่งตัวอะไรต่างๆนะครับ เข้ามาครบแล้ว เหลือแค่เอาเสื้อนักบอลมาแขวนอะไรเงี้ยก็น่าจะเรียบร้อยแล้วในวันแข่งนะครับ เรื่องของบัตรเข้าชมนะครับ ตอนนี้ต้องบอกว่าจำหน่ายไปประมาณ ห้าหมื่นสองพัน ใบนะครับ จากความจุ ห้าหมื่นเก้าพัน ใบนะครับ ก็เท่ากับว่าเหลือประมาณ หกถึงเจ็ดพัน ใบที่ยังเหลืออยู่นะครับ ส่วนเรื่องการเดินทางมานะครับ ก็ทาง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด จะเดินทางมาก่อนนะครับ ในวันที่ เก้า กรกฎาคม เวลาประมาณ เก้าโมงเช้านะครับ ที่สนามบินดอนเมืองนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะไปพักแล้วก็ซ้อมต่อทันทีแบบปิดนะครับ ซ้อมกัน เจ็ด session เลยนะครับ อาจจะซ้อมแบบเช้าเย็นเช้าเย็นอะไรเงี้ยนะครับ เจ็ด ครั้งนะครับ ส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยจะเดินทางมาอีกวันหนึ่งนะครับ วันที่ สิบ กรกฎาคมนะครับ อันนี้จะไปลงที่สุวรรณภูมิเวลาประมาณเที่ยงตรงนะครับ สิบสองนาฬิกา โดยลิเวอร์พูลเนี่ยเขาจะแบ่งเดินทางมา สาม ชุดนะครับ ชุดแรกก็คือตอนเที่ยงเนี่ยจะเป็นผู้เล่นหลักชุดใหญ่เลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยประมาณอีกถัดมา สองถึงสาม ชั่วโมงก็จะเป็นแก๊งของพวกเอลิสันแล้วก็โมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่เขายืนยันว่ามาแน่นอนนะครับ จะเดินทางตามมาใน สอง ชุดหลังนะครับ แล้วก็ลิเวอร์พูลเนี่ยพอมาถึงก็จะลงซ้อมทันทีเช่นกันนะครับ โดยจะซ้อมแบบปิด สี่ session และก็ซ้อมเปิด หนึ่ง session นะครับ ลืมบอกไปสนามซ้อมของแมนยูนะครับ แมนยูจะไปซ้อมที่ เอส ที บี Academy นะครับ ก็อยู่แถวย่านสุขุมวิทนะครับ อันนี้แมนยูเขาก็เลือกมาแล้วนะครับ มีการขอ Facility ต่างๆเพิ่มด้วยนะครับ ทั้งยิมทั้งอะไรต่างๆ คุณวิทย์ก็จัดการ ออกงบปรับปรุงให้นะครับ สิบห้า ล้านบาทเพื่อเสริมตรงที่แมนยูเขาขอมานะครับ ส่วนลิเวอร์พูลจะไปซ้อมที่สนามอันพายฟุตบอลแคมป์เทรนนิ่งตรงย่านรามอินทรานะครับ สนามนี้ทีมชาติไทยเคยไปทำการฝึกซ้อมมาแล้วนะครับ ก็ดูแล้วไม่น่าจะมีปัญหานะครับ ส่วนวันก่อนแข่งวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับ ทั้งสองทีมจะเดินทางมาซ้อมที่สนามแข่งขันจริงก็คือราชมังคลากีฬาสถานนะครับ โดยทางด้านแมนยู จะซ้อมก่อนนะครับ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ห้าโมงเย็นนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ซ้อมประมาณชั่วโมงครึ่ง แล้วก็จะพักสนามไปหนึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วก็จะเป็นลิเวอร์พูลลงมาซ้อมเวลาทุ่มครึ่งหรือว่า สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ โดยการซ้อมเนี่ยคนที่ซื้อบัตร สองหมื่นห้าพัน นะครับ สองหมื่นห้าพัน บาทจะได้เข้ามาชมในสนามนะครับ แน่นอน ส่วน คนที่ซื้อบัตรราคารองๆลงไปนะครับ อันนี้ทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์จะทำการสุ่มจับฉลากนะครับ ผู้โชคดีนะครับ โดยในวันซ้อมเนี่ยจะให้แฟนบอลเข้าไปชมเป็นจำนวน หนึ่งหมื่นสองพัน คนนะครับ ส่วนเรื่องของประธานเปิดงาน นะครับ คุณวินิตก็บอกว่าได้ทำการเชิญบิ๊กตู่นะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเนี่ยมาเป็นประธาน แต่ว่าได้รับการยืนยันแล้วนะครับ ว่าทางบิ๊กตู่ตอบปฏิเสธมานะครับ เพราะว่า ติดภารกิจในการเตรียมอภิปรายในสภานะครับ ก็เลยไม่ไม่สะดวกนะครับ แล้วก็คุณวินิตเขายังเชิญไปที่ คุณชัชชาติสิทธิพันธ์ด้วยนะครับ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ให้มาร่วมเป็นประธานเปิดงาน อันนี้ ยังรอคำตอบอยู่นะครับ ว่าท่านจะมาหรือเปล่านะครับ ส่วนประเด็นของคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ ที่ยังสงสัยว่าจะมาหรือเปล่า เพราะว่า มีข่าวว่าขอย้ายทีมแล้วก็ไม่เข้ามาซ้อมกับทีมเลยนะครับ ทางฝ่ายจัดคุณวินิตก็เผยว่าโรนัลโดเนี่ย มีการส่งชื่อนะครับทำเรื่องพาสปอร์ตเรื่องอะไรต่างๆมาก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็มีเขาบอกว่ามีการซื้อตั๋วให้กับครอบครัวด้วยนะครับ ประมาณสิบใบจะพาครอบครัวมาที่เมืองไทยด้วย แต่ว่าพอมีข่าวเนี่ยก็ได้ถามไปทางบอร์ดบริหารของแมนยูนะครับ ซึ่งก็ได้คำตอบว่าโรนัลโด is not for sale นะครับ เขาบอกว่าโรนัลโดไม่มีไว้ขาย จากคำตอบที่ได้มาก็เท่ากับว่าก็ยังไม่ชัวร์นะครับว่าโรนัลโด เขาจะมาหรือเปล่า แต่แมนยูเนี่ยแสดงเจตจำนงว่าไม่ขาย แต่โรนัลโดอาจจะไม่มาก็ได้นะครับ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าโรนัลโดเขาอยากย้ายจริงๆ หรือว่ากดดันสโมสรที่ทำงานเชื่องช้านะครับ กว่าจะเสริมนักเตะเนี่ยโอ้โหช้ามาก ดูไม่ค่อยทะเยอทะยานเท่าไหร่ก็เป็นได้ รอลุ้นกันนะครับ ส่วนเอลิสัน ซาร่า ฟานไดไม่น่าพลาดนะครับ พวกนี้น่าจะมากันครบ ส่วนในวันแข่งขันนิดนึงนะครับ ก็ฝ่ายจัดบอกว่าเข้าได้เฉพาะทางประตูหน้าของสนามราชมังนะครับ ทางข้างหลังจะปิดนะครับ เพราะว่าเขาต้องการ เรื่องของการรักษาความปลอดภัยเรื่องของการความสะดวกเรื่องของโควิดด้วยนะครับเพราะว่าเขาให้เหตุผลว่าถ้าเข้าหลายประตูเนี่ยมันจำกัดคนยากนะครับก็เลยให้เข้าทางข้างหน้าอย่างเดียวนะครับใครจอดประตูหลังก็ต้องไปเดินเข้ามาข้างหน้านะครับแล้วก็จะมีเกตตรวจเรื่องของบัตรเรื่องของอะไรต่างๆเนี่ยสามเกตก่อนที่จะเข้าไปด้านในครับด้านในผมก็ไปเดินมาก็ เริ่มมีอ่าเป็นซุ้มเป็นเต็นท์เป็นบูธต่างๆเตรียมไว้แล้ว วันแข่งเนี่ยจะเปิดให้เข้าในสนามราชมังเนี่ยตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกานะครับแล้วก็ สิบแปดนาฬิกาจะเป็นคอนเสิร์ตของแจ็คสันหวังแสดงหนึ่งชั่วโมงเต็มนะครับเขาบอกว่ามีน้องมิลลิมาด้วยนะครับแล้วก็ คิกออฟคู่แดงเดือดนัดประวัติศาสตร์เนี่ยก็จะเป็นเวลา สองทุ่มนะครับ ยี่สิบนาฬิกาก็ประมาณนี้นะครับสำหรับอัปเดตล่าสุดนะครับของทั้งสองทีมนะครับในการมาไทยแล้วก็จะมาเตะศึกแดงเดือดในครั้งนี้นะครับส่วนใครที่ ไม่มีบัตรนะครับทาง เอ ไอ เอส มีการถ่ายทอดสดให้สมาชิกชมด้วยนะครับ อ่ะประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับกับแฟนบอลทั้งสองทีมนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ